ขณะที่วันนี้นะคะเทศบาลเมืองคอหงส์ก็ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะและก็ชมรมเชฟจิตอาสาภาคใต้รวมถึงพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆค่ะก็ร่วมการจัดทำข้าวกล่องคุณภาพดีค่ะส่งมอบให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะแจกจ่ายถึงมือประชาชนทุกภาคส่วน นี่เป็นบรรยากาศที่ศาลาอเนกประสงค์ต้นโพเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะนายนิพัฒน์อุดมอักษรเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายทวีศักดิ์ทวีรัตน์นะคะนายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์ค่ะแล้วก็ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี พร้อมด้วยกลุ่มเชฟจิตอาสาภาคใต้และก็ชาวบ้านในชุมชนค่ะร่วมการเปิดครัวปรุงอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะทางเทศบาลเมืองคอหงส์ได้ร่วมกับกลุ่มเชฟจิตอาสาภาคใต้เปิดครัวทำอาหารสดใหม่สะอาดค่ะไปแจกจ่ายให้กับผู้ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะทั้งกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์หน่วยงานรวมไปถึงด่านตรวจต่างๆผู้ป่วยในโรงพยาบาลและก็โรงพยาบาลสนามค่ะเช่นโรงพยาบาลสนามมอโรงพยาบาลนาหม่อมโรงพยาบาลนาทวีและชุมชนที่มีผู้กักตัวในกลุ่มเสี่ยงสูงรวมทั้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า กลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันค่ะโดยได้รับการสนับสนุนเรื่องของวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาภาคส่วนต่างๆและก็ประชาชนที่ช่วยการสนับสนุนวัตถุดิบเครื่องปรุงและก็เงินนะคะเพื่อช่วยการทำข้าวกล่องในเมนูต่างๆอย่างสะอาดและก็ถูกหลักอนามัยซึ่งเมนูเที่ยงวันนี้ก็คือแกงส้มปลาทับทิมนะคะและก็มีผักรวมไปถึงทอดมันโดยผลิตร่วมกันจำนวนหกร้อยห้าสิบกล่อง ซึ่งทางด้านนายทวีศักดิ์ทวีรัตน์นะคะนายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์เปิดเผยค่ะว่าจากสถานการณ์การระบาด ทางเทศบาลเมืองคอหงส์มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนค่ะจึงได้ร่วมการจัดตั้งครัวจิตอาสาซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆเป็นอย่างดีในการร่วมกันปรุงอาหารสดสะอาดอร่อยถูกสุขอนามัยนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะเพื่อแจกจ่ายให้กับทีมแพทย์พยาบาลรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะในการทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนโดยจะมีการส่งมอบนะคะทั้งในเขตเทศบาลรวมถึงพื้นที่อื่นๆตามที่ได้รับการร้องขอมาด้วยค่ะไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนจากนายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์ค่ะ
ชาวคอหงส์ร่วมใจสู้ภัย โควิดนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่า เราเริ่มทำมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะครับเปิดครัว วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะ นำข้าวกล่องเนี่ยครับที่ผลิตเนี่ยที่มีคุณภาพเอาไปช่วยบุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดสงขลา นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ นะครับในบางส่วนนะครับที่เราเห็นว่าเขายากลำบากเราก็จะเอาไปสนับสนุนให้เขาได้ได้ไม่ไม่ต้องออกจากบ้านนะครับซึ่งเราจะทำเป็นแบบนี้ทุกวันนะครับวันนี้เนี่ยก็มาประมาณวันที่วันที่เจ็ดแล้วนะครับเราจะใช้โครงการนี้ประมาณสิบห้าวันนะครับวัตถุดิบตอนนี้เนี่ยเราถือว่ามีความพร้อมมากพี่น้องประชาชนนะครับ มาบริจาค โดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาเนี่ยมาบริจาค ให้กับครัวคอหงส์ตรงนี้เราก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ได้ให้การสนับสนุน กิจกรรมดีๆในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยครับเราจะต้องผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับเราเราจะพยายามประชาสัมพันธ์คือเราคิดว่าป้องกันเนี่ยดีกว่าการแก้ไขฉะนั้นวิธีการของเราเนี่ยเราจะให้รถเนี่ยกับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องใช้ ความระมัดระวังใส่แมสตลอดเวลาล้างเจลล้างมือตรงเนี้ยก็คือทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เกิดการป้องกันกว่าที่วัคซีนจะมาถึงนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า วัคซีนคงจะมาถึงให้กับคนจังหวัดสงขลาเนี่ยใกล้ๆที่จะถึงนี้ฉะนั้นก่อนหน้านี้เราก็พยายามที่จะให้ทุกคนนั้นนะครับใช้ความระมัดระวังนะครับใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยแล้วก็เราจะพยายามส่งต่อพวกอาหารตรงนี้ให้เขาได้รับความปลอดภัยมากที่สุดครับ